ขอบคุณครับคุณชาติชายครับ ส่วนกรณีการเคลื่อนย้ายเสือที่อยู่ในความครอบครองของวัดป่าหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนจังหวัดกาญจนบุรีนะครับของทางเจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชเป็นไปอย่างเรียบร้อยนะครับหลังจากที่ทางวัดนั้นอนุญาตให้เจ้าหน้าที่เข้าไปในพื้นที่และจะยุติการดูแลเสือทั้งหมดครับ
ค่ะโดยขั้นตอนหลังจากนี้นะคะทางเจ้าหน้าที่จะนำไปดูแลที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าเขาสนและสถานีเพาะเลี้ยงเขาสัตว์ป่าเขาประทับช้างที่จังหวัดราชบุรีคาดว่าจะดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในหนึ่งสัปดาห์นะคะคุณปิยชาติคงถิ่นค่ะรายงานสดจากวัดป่าหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนจังหวัดกาญจนบุรีค่ะคุณปิยชาติคะ
คุณจตุรงค์คุณมณีนาถครับตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาเจ้าหน้าที่ก็จับเสือได้เพิ่มอีกหกตัวนะครับรวมกับที่ขนย้ายไปเมื่อคืนนี้หกตัวเป็นสิบสองตัวจากทั้งหมดหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดตัวนะครับซึ่งขั้นตอนการเคลื่อนย้ายก็เป็นไปอย่างระมัดระวังนะครับเพื่อไม่ให้กระทบกับสุขภาพของเสือครับ เจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชต้องใช้ความระมัดระวังในการขนย้ายเสือที่วัดหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนอำเภอไทรโยคจังหวัดกาญจนบุรีโดยแต่ละตัวต้องใช้กำลังเจ้าหน้าที่ขนย้าย เจ็ดถึงแปด คนเนื่องจากเสือแต่ละตัวมีน้ำหนักกว่าสองร้อยกิโลกรัม ซึ่งทีมแพทย์ก็ต้องเฝ้าดูพฤติกรรมเสืออย่างใกล้ชิดหลังจากให้ยาสลบและใช้น้ำแข็งประคบเพื่อให้เสือผ่อนคลายก่อนที่จะเคลื่อนย้ายครับ
เอาง่ายๆก็คือเราจะเน้นเรื่องของสวัสดิภาพไว้เป็นหลัก นะฮะสวัสดิภาพของเสือในการขนย้ายไว้เป็นหลักซึ่ง ทุกกระบวนการนะฮะไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นเข้าไปจับใส่กรงระหว่างการขนย้ายและแม้กระทั่งไปถึงที่ปลายทาง จะมีสัตวแพทย์ประกบทุกกระบวนการ นะครับเพราะฉะนั้นการที่มีสัตวแพทย์มีเจ้าหน้าที่ที่มีประสบการณ์ในการดูแลเสือเนี่ย นี่ก็ถือว่าเป็นเป็นตัวชี้วัด สวัสดิภาพอย่างหนึ่งในการขนย้าย นะซึ่งเสือทุกตัว ที่อยู่ในกรงขณะขนย้ายเนี่ย
รองอธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชก็บอกนะครับว่าตามแผนจะมีการขนย้ายเสืออย่างน้อยวันละประมาณยี่สิบตัวซึ่งระหว่างนี้เสือที่ยังอยู่ที่วัดกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชจะเป็นผู้ดูแลทั้งหมดทั้งเรื่องของอาหารและสุขภาพโดยทางวัดจะยุติการเข้ามาดูแลเสือครับ
ก็จากวันนี้ไปนะครับก็เราจะเคลื่อนย้ายได้ประมาณวันละยี่สิบตัวอย่างเป็นอย่างน้อยนะครับก็คงไม่เกินเจ็ดวันถ้าหากว่าเหตุการณ์ปกติเราสามารถทำงานได้ตามแผนนะครับ
แล้วการดูแลนี่ตอนนี้เราดูแลเองทั้งหมดเลย
ดูแลเองทั้งหมดครับแม้แม้กระทั่งระหว่างขนย้ายเนี่ยครับเราก็จะไม่ให้เจ้าหน้าที่ของทางวัดเข้ามายุ่งเกี่ยวเลยอาหารของเสือที่แต่ละวันเราก็ต้องเตรียมมาเองนะเพื่อความปลอดภัยและความมั่นใจในการทำงานครับ
แล้วเรา สำหรับช่วงบ่ายนี้นะครับทีมสัตวแพทย์ก็เตรียมยิงยาสลบเสือแปดตัวที่ถูกปล่อยออกมาบริเวณวัดเพื่อนำเอากลับเข้ากรงนะครับซึ่งก็ต้องใช้ความระมัดระวังป้องกันไม่ให้เสือทำร้ายเจ้าหน้าที่และจะเคลื่อนย้ายไปดูแลที่สถานีเพาะเลี้ยงสัตว์ป่าเขาสนและเขาประทับช้างจังหวัดราชบุรีจนครบตามจำนวนคาดว่าจะใช้เวลาประมาณหนึ่งสัปดาห์ครับ สำหรับเสือที่อยู่ในความครอบครองของวัดป่าหลวงตามหาบัวก่อนหน้านี้เจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชได้นำมาฝากเลี้ยงไว้จำนวนเจ็ดตัวและเพิ่มจำนวนขึ้นเป็นหนึ่งร้อยสามสิบเจ็ดตัวที่ผ่านมาอดีตผู้ดูแลเสือร้องเรียนว่าเสือที่วัดอาจถูกขโมยไปและตั้งข้อสังเกตว่าอาจมีการลักลอบเสือนำไปขายต่างประเทศและทางวัดเองนะครับก็ไม่มีใบอนุญาตทำสวนสัตว์และเสือก็เป็นสัตว์คุ้มครองตามอนุสัญญาว่าด้วยการค้าระหว่างประเทศซึ่งสัตว์ป่าและพืชป่าที่ใกล้จะสูญพันธุ์ ทำให้เจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติเข้ามาตรวจสอบและตรวจยึดก่อนที่จะเคลื่อนย้ายไปดูแลครับ สำหรับการเคลื่อนย้ายเสือทั้งหมดนะครับเจ้าหน้าที่ก็บอกนะครับว่าเวลาที่เหมาะสมก็คือช่วงเช้าและช่วงบ่ายเพื่อไม่ให้เสือเครียดนะครับแล้วก็ระหว่างการเคลื่อนย้ายนะครับก็จะมีทีมสัตวแพทย์จากมหาวิทยาลัยมหิดลมาคอยดูแลสุขภาพเสือตลอดเส้นทางครับนี่ก็คือความเคลื่อนไหวล่าสุดจากวัดป่าหลวงตามหาบัวญาณสัมปันโนจังหวัดกาญจนบุรีครับ
ค่ะ